โอเคนักเรียนข้อนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ ข้อสอบปีล่าๆเลยนะเห็นไหม59มีนาเนี่ยนะครับแต่ว่าข้อสอบข้อนี้ไม่ยากนะครับเขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันจากจริงไปจริงเขาบอกว่า f ของ x บวก3ได้ x บวก4แล้วก็ให้นู่นนี่นี่มาจงหาโดมสุดท้ายหาโดเมนแล้วก็ range ของ GOF กับ FOG เนาะนะครับนักเรียนจาก f ของ x บวก3เท่ากับ x บวก4เนี่ยนักเรียนก็มองเนี่ยง่ายมากๆเลยเนี่ยตรงนี้มันก็คือ x บวก3แล้วก็บวกไปอีก1ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า f ของสามเหลี่ยมก็คือสามเหลี่ยมบวก1อ่ะจากที่เราได้แบบมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่า fx มันคือเป็นแค่ x บวก1เท่านั้นเอง ถูกไหม ส่วนอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะหา g ได้เนี่ยนักเรียนดูนะ ตรงนี้นะครับ นักเรียนต้องเห็นตรงนี้ไม่ต้องตกใจว่ามันสลับซับซ้อนนักเรียนที่รักมันมี f inverse แล้วมันมี g แล้วมันมี f ตอนนี้เรารู้ f แล้ว นะครับแล้วมันมี f inverse เนี่ยถ้าเราไม่ต้องการที่จะมี f inverse เราสามารถที่จะใส่ f ทั้งสองข้างได้เพื่อที่จะให้ f inverse นั้นหายไปเข้าใจที่พูดไหม คือถ้าเกิดเราไปเจอ f O แล้วก็ f inverse ของอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นตัวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากความรู้ตรงนี้นักเรียน take f ทั้งสองข้างเลยนะครับ take f ทั้งสองข้าง พอ take f ทั้งสองข้างเสร็จปุ๊บนักเรียนคิดในใจนะ f O f inverse O G f inverse เจอ f ก็หายไปจึงเหลือ gx ทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันปุ๊บ gx ออกมาได้เลยนะครับ gx จึงกลายเป็น f ของอันนี้จะยาวหน่อยก็เป็น 3x fx fx แทนค่าไปเลย fx คือ x บวก1ลบด้วย 3x แล้วก็ลบ4กลายเป็น f ของเนี่ยไม่มีอะไรทำไปเรื่อยๆเนี่ย 3x กำลัง2บวก 3x แล้วก็ลบ 3x แล้วก็หายแล้วก็ลบไป4ทีนี้ f ของอะไรก็ตามคือตัวนั้นบวก1เพราะ f ของตัวนี้ก็กลายเป็น 3x กำลัง2ลบ4แล้วก็บวก1ก็กลายเป็นลบ3เห็นไหมบรรทัดนี้บรรทัดแรกเราก็จะได้ fx ออกมาบรรทัดที่2เราก็จะได้ gx ออกมาทีนี้ถ้าเกิดเราได้ fx ได้ gx แล้วเนี่ยโจทย์จะถามอะไรก็ถามมาเลยนะครับนี่คือ gx นะอันเนี้ย นะครับโจทย์เขาถามว่าให้ a แทน range ของ GOF a เท่ากับ range ของ GOF b เป็น range ของ FOG b เป็น range ของ FOG จงหา a ลบ b นักเรียนก็ทำไปปกติ range ของ GOF เนี่ย GOFX คือ G ของ fx fx คือ x บวก1 G ของใครก็ตามก็ได้เป็น3เท่าของตัวนั้นกำลัง2ลบ3นี่ไงนี่คือ GOF ต่อไป FOG FOGX มันก็คือ f ของ gx gx คือ 3x กำลัง2ลบ3 f ของใครก็ตามคือตัวนั้นบวก 1 เราก็เอาตัวนี้ไปบวกอีก1ก็เป็น 3x กำลัง2แล้วก็ลบ2เขาให้หา range ของทั้ง2ตัวนี้นักเรียนถ้าเกิดจะหา range เนี่ยหาค่าต่ำสุดสูงสุดมองปุ๊บตอบปั๊บเลยนะครับ range ของตัวนี้เนี่ย range ย่อมเท่ากับนักเรียนคิดว่าอันนี้มันเป็นพาราโบลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นต่ำสุดเท่าไหร่ลบ3เพราะฉะนั้นต่ำสุดลบ3สูงสุด infinity ส่วนตัวนี้เนี่ย range ก็พาราโบลาอีกก็ต่ำสุดเท่าไหร่ลบ2เพราะว่านี่เป็นต่ำสุด0ใช่ไหมไอ้กำลัง2เนี่ยต่ำสุดคือลบ2ถึง infinity เขาถามแล้วเนี่ยถามหา a ลบ b อันนี้คือเซต A อันนี้คือเซต B นะครับถ้าไม่ชัวร์วาดรูป a คือลบ3ถึง infinity b คือลบ2ถึง infinity ดังนั้นพอเอา a มาลบกับ b เอาที่อยู่ใน a แต่ไม่อยู่ใน b เพราะฉะนั้น a ลบ b ก็คือได้ตรงนี้นะครับเป็นช่วงเปิด a ลบ b จึงเท่ากับปิดลบ3ถึงเปิดลบ2ซึ่งปิดลบ3ถึงเปิดลบ2เขาถามว่าเป็นสับเซตของข้อใดนะครับข้อ1มันไม่มีลบผิดข้อ2มันต้องถึงลบ3ไม่ใช่แค่ลบ3ไม่แค่ลบ2ผิดข้อ3นะครับไม่ได้เพราะว่ามันต้องรวมลบ3ด้วยข้อ5ไม่ได้เพราะมันถึงแค่ลบ3แต่มันต้องไปถึงลบ2เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ4นะครับจากลบ4นะครับลบ4อยู่นี่ถึงลบ2คำตอบเป็นสับเซตของลบ4ถึงลบ2นะครับข้อนี้ก็ยินดีด้วยใครทำได้นะครับ